เราก็ต้องการบุญเพื่อนก็ใฝ่ใจในบุญบอกถึงเรื่องบุญเรื่องกุศลให้พวกเรา เราก็ทำตามนั้นในวัดวาอารามช่วยกันทั้งหมู่บ้าน ไม่มีเหล้ายาเข้าไปไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเข้าไป แม้แต่บุญกฐินป้าป่าก็ไม่เห็นว่ามีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและมีสุราไปเลี้ยงต้อนรับกัน เป็นบุญเป็นกุศลอย่างเดียวในสมัยก่อนๆเดี๋ยวนี้เป็นไรลูกดูเอานั่นน่ะ บุญเน่าบุญเหม็น บุญตัวนี้ก็เลยเป็นบาปแทน ทำบุญบวชทำบุญ เลี้ยงพระงานปีใหม่หรืออะไรมันเป็นบุญ เป็นบุญเป็นกุศลหรือไม่ ถ้าจะพูดถึงตามที่หลวงปู่รู้หลวงปู่ทราบอยู่เดี๋ยวนี้มีแต่บาปกุศลเข้าแทน เรียกว่าทำบุญได้บาปอย่าทำจะดีกว่าอยู่เฉยๆยังจะได้บุญกว่า มันเป็นอย่างนั้นนะดูนะ เพราะไม่ทราบนี่ มันเป็นประเพณีที่ต่อกันมา ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้างนี่ประเพณีตัวนั้น ประเพณีเลี้ยงเหล้าประเพณีฆ่าสัตว์ว่าได้บุญ มันเหมือนกับการบูชายัญในสมัยก่อนพุทธกาล และในสมัยพุทธกาลที่พุทธเจ้าทรงมาทำลายพวกนี้ พุทธเจ้าอุบัติขึ้นในการบูชายัญในการบวงสรวงเซ่นไหว้ แต่ทุกวันนี้กลับกันพระเถรเณรชีวัดวาอารามเป็นการบวงสรวงเซ่นไหว้ วาสกวาสิกาก็เช่นเดียวกัน ศาลไหนที่ไหนมีก็บวงสรวงเซ่นไหว้เพื่อต้องการอย่างเดียว ลูกพิจารณานั่นนะ และพุทธศาสนาที่แท้เป็นแบบไหนพวกเราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ พระก็ไม่ได้สอนพวกเราและพระก็ไม่ได้ปฏิบัติให้พวกเราเห็น เพื่อนจะเบื่อหน่ายหรือไงก็ไม่ทราบ เพราะมันสอนยากตัวใครตัวมันนะเพื่อนคุณอย่าพูดอย่างนั้นนะ หรือเพื่อนไม่ทราบก็ยกไว้ หรือเพื่อนทราบอยู่แต่เพื่อนไม่สอนดังที่พูดให้ฟัง แต่ส่วนมากเพื่อนไม่ทราบผู้ทราบมีน้อยมากที่สุด ดังที่ทราบดังที่รู้ ผู้ทราบเรื่องธรรมเรื่องวินัย ผู้ที่ถึงมรรคถึงผลถึงพระนิพพานปิดสวิตภพชาติแล้วนั่นแหละผู้นั้น เป็นผู้สิ้นสงสัยในธรรมในวินัย สอนสัตว์โลกนี้สอนเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดถูกต้องตามธรรมตามวินัย ไม่มีข้อบกพร่อง ไม่มีข้อ ขาดตกบกพร่องจุดไหนก็เป็นสม่ำเสมอเป็นมัชฌิมาปฏิปทาล้วนๆเลย ไม่ใช่คนตาบอดจูงคนตาบอดอีกไม่ใช่คนตาบอดสอนคนตาบอดอีก ผู้ตาดีสอนคนตาบอด ผู้ตาดีสอนเทวดาตาบอด ผู้ตาดีสอนวิญญาณตาบอด นี่คือ พุทธศาสนาจะเป็นอย่างนี้ ทุกวันนี้ก็ดังที่ลูกเห็น